ค่ะ พระอาจารย์แล้วอย่างคนที่เขาติดสภาวะแล้วเวลาเขาไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์น่ะแต่คำตอบที่ได้อะ เหมือนเขาจะมีความรู้สึกว่า เหมือนเขาถามอย่างหนึ่งแต่เขาได้คำตอบกลับมาอีกอย่างหนึ่งเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เขาติดสภาวะ คือ
ติดแล้วไงติดถามพูดตอบไม่ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
มันมีสองอย่าง มี อันดับแรกเลยที่เยอะเลยนะก็คือครูบาอาจารย์ไม่รู้สภาวะคือไม่ได้จริง เพราะคนที่ได้จริงจะต้องผ่านสภาวะ นั้นๆ เพราะว่าคนที่เข้าถึงธรรมโดยไม่มีสภาวะที่ไม่ผ่านสภาวะมาด้วยอารมณ์อย่างเช่นอารมณ์ความคิดอย่างเงี้ย สภาวะที่มันบีบคั้นหรือ เป็นสภาวะที่มันติดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย คือคนมันต้องเหมือนคล้ายๆเดินไปเส้นทางเนี้ยมันจะต้องรู้เรื่องนี้ถ้าไม่รู้เรื่องนี้แสดงว่าจำมา จากหลักเลยนะคือจำมาจับประเด็นจาก ครูบาอาจารย์นั้นเทศอย่างนั้นว่าอย่างนี้สอนอย่างนั้นสอนอย่างนี้แล้วก็มากวนรวมอยู่ในความจำของตัวเองอ่ะ แล้วเสร็จแล้วพอไปเจอคนที่เขาเป็นสภาวะจริงๆแล้วไปถามแล้วตัวเองไม่ได้คือความจำกับไอ้สภาวะธรรมมันคนละอย่างกันนะไอ้สภาวะธรรมเนี่ยมัน ไม่ได้อยู่ในตรงนั้นบางทีมันไม่มีอ่ะแล้วส่วนมากไอ้ มันไม่มีด้วย สภาวะธรรมเนี่ยถ้าคนได้มันเหมือนคล้ายๆว่าเขากินพริกอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าเผ็ดไหมเขาต้องตอบได้ กินเค็มอย่างเงี้ย ถ้าเขาเล่าเรื่องความเค็มอาจารย์ต้องตอบได้ว่ามันเค็มมากไปน้อยไปไหม หรือว่าแค่นี้มันยังไม่ได้เข้าไปถึงรสชาติที่จริงของมันอะไรเงี้ยจริงๆเขาต้องรู้อะ มันเป็นธรรมชาติของคนที่ปฏิบัติธรรม แต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ ไม่ต้องไปคุยต่อฮะ คือครูบาอาจารย์เนี่ยพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นรุ่นพี่เอาง่ายๆเราไม่ใช่เราไม่โอเคกับคำนี้นะ มันเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่รู้ก่อนนะที่มีประสบการณ์มา ก็มีหน้าที่แค่บอกเขาเหมือนบอกเราบอกเลขเขาบอกวิชาเขาที่เขาติดขัดแล้วเราก็เคยเรียนมาแล้วเราก็บอกเขาก็เหมือนกันนั่นแหละ มันก็มีหน้าที่แค่นั้นมันจะไปยากเย็นอะไรมันจะไปไม่มีคำว่าจะมาอะไรที่มัน คือคนมันผ่านประสบการณ์มาแล้วมันก็ต้องพูดถูกแค่นั้นเองไง ถ้าพูดไม่ถูกก็แสดงว่ามันไม่รู้ แค่นี้เองจะไปยากเย็นอะไร แล้วเมื่อมันไม่รู้ก็จะไปอยู่กับมันแค่นั้นเอง เดินออกมาง่ายๆเลยเราพูดตรงๆอย่างนี้เลย จะไปให้มันหลอกใช้ฮะ มันหลอกช่วยเราไม่ได้ไปอยู่กับมันทำไมอ่ะ ครูบาอาจารย์เนี่ยจะมันก็ต้องช่วยเขาได้ถึงเรียก ตัวเองอะอยากเป็นอาจารย์ก็ให้เป็นนะแต่ช่วยเขาไม่ได้อะเกาไม่ถูกที่คันมันก็ ไร้ประโยชน์ จะไปทนอยู่ไม่มีประโยชน์อะ มีเยอะแยะ
อืม ค่ะ
แล้ว พูดถึงมัน ตอนนี้มัน <coughs> ความรู้มันโลกมันกว้างแล้วตอนเนี้ยคือการสื่อสาร คนยุคนี้ไม่ฉลาดเพื่อไง คนยุคนี้ฉลาดที่สุดตั้งแต่มีมนุษย์มา คนยุคนี้ฉลาดที่สุดตั้งแต่มีมนุษย์ในแค่นี้ก็แล้วแค่ในยุค ตั้งแต่ มีศาสนามาก็แล้วกันนะไอ้ก่อนนั้นเราไม่รู้ว่าใครฉลาดกว่า <laughs> ก็ประมาณนั้นนะ เพราะเราไปดาวอังคารได้ มีเครื่องบินรบมีขีปนาวุธยิงข้ามทวีปได้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยซึ่งมันยุคก่อนมันไม่มีเมื่อก่อนใช้ดาบรบกัน กลิ้งหิน มา ทำลายกันจากที่สูงอย่างเงี้ยมันมีแค่นั้นแต่ยุคนี้มนุษย์มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการเข้าถึงนะ ด้วยความฉลาดของคนนะเพราะฉะนั้นการเข้าถึงนะมันก็ตาม กลไกมันทุกอย่างมันเหมือนว่าความฉลาดของคนนี่แหละมันทำให้กลไกถูกเปิดเผย ความจริงถูกเปิดเผยได้ง่าย แต่คนยุคเก่ามันอยู่ในกรอบมาก ความเชื่อเยอะ แล้วก็มีแต่ความกลัว เป็นหลักเลยมันก็เลยเข้าไปถึงความจริง เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจว่าอะไรที่คือธรรมชาติของคนมันกลัวอยู่แล้ว มันก็กลัวมากลัวเพราะกลัวนี่แหละตัวนี้ตัวบดบังทุกสิ่งทุกอย่างเลยความกลัว แล้วก็เลยมีกรอบขึ้นมา เพื่อจะพยายามจะรักษาให้ความกลัวน้อยลงเท่านั้นเองมนุษย์ก็เป็นแค่นี้แหละพยายามทำให้ตัวเองน้อย มีความกลัวน้อยลงก็เลยสร้างกรอบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา มันก็เลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะความกลัวนี่แหละ มันเป็นกลไกมันเป็นกลไกของคนรุ่นเก่าแต่คนรุ่นใหม่มันไม่เชื่อแล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ยผีนั่นผีนี่ ผีแม่นั่นผีแม่นี่ผีใต้โหงผีใต้ท้องกลมเยอะแยะหมดหลายผีเลยบางคนทุกวันนี้มันไม่เชื่อแล้ว มีเชื่อแต่คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่มันไม่เชื่อแล้วผีเผลอ มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังเชื่ออยู่ก็เชื่อตามๆปู่ย่าตาทวดมา แต่คนที่ไม่เชื่อก็มี แล้วผีนี่เป็นเรื่องแปลกนะมันจะหลอกเฉพาะคนที่กลัว แต่คนไม่กลัวผีไม่หลอกอะไม่เคยหลอกมันอะ เพราะอะไรเพราะคนไม่กลัวผีมันหลอกแล้วมันก็ไม่กลัวมันรู้ว่าจะหลอกทำไมมั้ง เอาจะคิดยังไงกันแล้วกันคิดแบบโง่ๆเลยนะ มันหลอกแล้วไม่กลัวมันรู้ว่าจะหลอกทำไมหลอกแล้วไม่สำเร็จเป้าหมายมันไม่ได้ ไม่บรรลุเป้าหมายที่มันตั้งใจจะให้คนกลัว มันก็เลยไม่หลอกมันไปหลอกให้คนกลัวเนี่ยโหวิ่ง แหกกระเซิงกันเลยผีมันสะใจมันคงนั่งหัวเราะข้างทางคิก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  ประมาณนั้นแหละมันก็เลยมี แต่คนไม่กลัวมันจะรู้ความจริงไอ้คนกลัวไม่รู้ความจริงแล้วก็อยู่กับกรอบเดิมๆดักดานอยู่เหมือนเดิมไอ้ผีก็ไม่รู้มีจริงเปล่าไม่รู้เราเกิดมายังไม่รู้ว่าผีมีจริงเปล่านะถึงไม่จริงก็ช่างมันอะ ผีมาจากไหนอะผีมาความเชื่อ สรุปแล้วก็คืออ่ะชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นทางใครทางมัน จบ ชอบผีก็อยู่กับผี ถ้าออกจากผีก็มีปัญญาเอาคิดเอาชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น สบายใจถ้าไปขัดกันแล้วมันขวางกันแล้วก็มาด่ากันไม่ต้องไปด่าใครชอบแบบไหนไปอย่างนั้นสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ